สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ตะเอิญวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ฉันอยากดูผี ชื่อเกมกับซาวเกมแม่งไม่เข้ากันเลยอะไปเข้ากันเลย ราสมิงสมิงลูกลิงกังภูมิใจนำเสนอ
ฉันอยากดูผี
เอ้ยเยสมีเสียงด้วย ฉันอยากจะไปดูผีจังเลยวันนี้ทางก็ตัดผ่านป่ามีใครไม่รู้อยู่แถวนั้นฉันจะไปดูผีที่นั่น โอ้โห พี่ไม่มีชื่อเลยพี่แค่อยากดูผีได้เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูความร้อน ก่อนจะเข้าไปขอ save ก่อน ไม่มี auto save ด้วยเหมือนกับเกมที่แล้วเลย เปิด สวัสดีครับ มีผีไหม โอ้เสียงหอนมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยประตู เสียงผี ไม่ไม่พี่มันไม่ใช่เสียงผีมันคือเสียงประตู ไม่มีอะไรในตู้ แต่มีอะไรบนตู้น่าจะเป็นไม้ตียุง ไม่ก็ไม้แบตอะไรสักอย่าง พกได้ไหมอาวุธ เปิด โอ้แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปตรงนี้ก่อน นี่อะไร เหมือนจะเป็นถังหมักเหม็นๆไม่เห็นจะมีผีในนี้เลย นี่คือโลงศพเปล่า จะบอกทำไม ไม่รู้เขาเขาอ่านอะไรไง Dying Message อือหือเก็บไว้กี่ปีเนี่ย เหม็น โอ้โอ้ยติดโอ้ยติดลบด้วยเหรอ ใครมาตั้งกินวงเหล้าในห้องน้ำ เออ บ้าไอ้เหี้ยใครกินเหล้าในห้องน้ำ สงสัยจะเย็นดีเลยเอาแคร่ อ่า มันเรียกว่าแคร่เนี่ย แคร่เข้ามานอนในนี้ หืม ไหนผี ชาโด มาเป็นแต่เงา ไปไปห้องที่ดูกระดูกกัน โครงกระดูกน่าจะเป็นสิ่งที่หลอนที่สุดในบ้านหลังนี้ อันนี้คือ ประตูออกไปหลังบ้าน หลังบ้านไม่น่ามีผีสิง อาจจะสิงอยู่หลังบ้านก็ได้นะ แบบตายที่หลังบ้านเนี่ย มีแต่จานเต็มไปหมด มีแต่จานอ๋ออันนี้จะจานเหรอ มีตู้ผีตู้เย็นก็ไม่มี <laughs> ผีเตาแก๊ส ไม่มี ไปชั้นแรกไม่น่ามีแล้ว เดี๋ยวจะไปสำรวจที่ชั้นสองกัน โต๊ะ เขาน่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าโต๊ะ ใช่ครับพี่ผมก็รู้ว่ามันคือโต๊ะ แต่แค่อยากรู้ว่าพี่จะคอมเมนต์ยังไงกับโต๊ะ นี่คืออะไรเสาเหรอเสาบ้าน อันนี้ธง เฮ้ยผีนี่ไงผีที่พี่ถามหา หนูคือผี ไม่เชื่อ ผีอะไรออกมาเห็นง่ายขนาดนี้เอาไปซ่อนไว้ไหน อ้าวเดี๋ยวหายตัวก่อนรอแป๊บ พี่เขาหายขนาดนี้ <laughs> ผีปลอม ผีปลอมแน่ๆ ไปไป พี่ว่าผมผมเห็นด้วยกับพี่ทุกอย่าง อ่างอาบน้ำผีอ่างอาบน้ำนี่ก็ไม่มีผี หืม คนหล่อ ผีต้วมต้วมก็ไม่มีผี ตอนแรกนึกว่าจะโดนติด เอช พี ก็โอเค ทำไมชั้นสองมันสะอาดกว่าชั้นแรกวะเฮ้ยจาว่าอัปเดตเกกาออกไปก่อน โอเค ตรงนี้อันนี้คืออะไร สมุดลายว่าไปจ่ายอะไรนะอะไรเนี่ยแหละ เหมือนพี่เขาจะไม่อ่านนะสวัสดีครับผีแอบในตู้หรือเปล่าว่างเปล่าแฮะ ผีเตียงอ้าวไม่เห็นมีเลย แล้วห้องอะ เต็งเลยไม่เหลืออะไรให้บ้างเลยพี่พี่จะขโมยเหรอ นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยสงสัยโดนปล้นไปหมดแล้ว ตุ๊กตาแมว เฮ้ยมีกระดาษ น่าจะเป็นไดอารี่ของลูกเจ้าของบ้านหลังนี้ วันที่ยี่สิบหกมีนาคศสองห้าสี่สี่วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาน้องชายหายไปจากเตียงฉันเลยคิดว่าเขาคงตื่นไปข้างล่าง ฉันลงไปแต่ไม่เห็นใครเลยแล้วฉันก็เดินไปหาแม่แต่แม่ก็หายตัวไปด้วย ฉันก็อยากจะไปหาพ่อนะแต่เขาอยู่ที่ทะเลเป็นชาวประมงตอนนี้เขายังไม่กลับมาเลย ฉันตามหาจนทั่วบ้านก็ไม่เจอพวกเขาเลยจนกระทั่งฉันออกไปนอกบ้านฉันก็เจอเลยพวกเขาอยู่นอกบ้านนี่เองไม่ใช่ในบ้านแค่นี้แหละไดอารี่ของวันนี้ อ้าวจบแล้วเหรอนึกว่าเจอผีผมอึ้งกับข้อความที่น้องเขาเขียนมากกว่า ประตูพังแต่ มันไม่มีผีแล้วอะไม่มีผีที่พี่ถามหาไม่ดิน้องเขาก็เป็นผีอ้าว สวัสดีครับน้อง เป็นไงหลอนหรือยัง อะไรเนี่ยผมจะกลับบ้านแล้วไม่เห็นผีเลยบ้านนี้ เอ้ยเขายิ้ม น้องยิ้ม น้องยิ้มทำไมไปแล้ว เอ้ยรถอ่า อะไรอ่ะคนดูผีกระจอกจังต้องดูสมิงลูกจริงจังจากเกมที่แล้วที่เขาโดนรถชนไม่เป็นอะไร โอเคทุกคนผมกลับมาตรงนี้เฮ้ยเพิ่งเห็นตรงกระจกมีรูปหน้าผีเขาเฮี้ยน ไปเรากลับบ้านกันพี่เขาไม่สมใจดังปรารถนา บ้านเฮ้ย แฮ่ โอ้ยพี่เขาไว้เทียมทานมากเขาไม่กลัวผี นี่ระวังนะสัตว์ประหลาดนะหนูเห็นมันออกมาเดินบ่อยๆช่วงใกล้ค่ำๆนี่แหละ ขอบคุณครับแต่หนูรีบกลับบ้านซันนะ หนูเป็นผีมันทำไว้ไม่ได้หรอกฮ่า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  ฮ่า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 อ้าวนึกว่าหนูเป็นสัตว์ฟันแทะ <laughs> กวนตีนด้วย เซฟก่อนเดี๋ยวตาย ไปพี่ ดูดิไม่มีผีให้ดู ไปเลยกลับบ้านอ้าวสวัสดีครับชาวบ้านที่มาออกมาวิ่งออกกำลังกาย What เทปก่อนเลย อร่อยไหม <laughs> ขอโทษครับ ไปแล้ว เอ้ยพี่เขาคลั่ง เอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอย่าพึ่งว้า เฮ้ยหนีแล้วจังหวะนี้แหละ เฮ้ยไอ้นี่อะไร ไปแล้ว เฮ้ยเอาไปไม่เฮ้ยไปได้ ไม่ไงจู เอาสวัสดีน้อง คุณอย่าหยุดติสัตว์ประหลาดเรียกคุณอยู่นะนั่นติไปละ เย่รอดแล้วอยากดูผีหลอนๆทำไมเจอสัตว์ประหลาดวันนี้มันอะไรเนี่ยเยียบจริงๆเอาพี่เห็นพี่เห็นดีเห็นดีเห็นงามกับวันเหรอ ไป ไปไหน โอ้ยไปเลยโรงพัก ตำรวจครับเอออ่าเออมีอะไรก็ไปที่จุดบริการประชาชนเลยครับ ตำรวจ สวัสดีผมจ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณมาทำอะไรครับ ผมเจอสัตว์ประหลาดผมจ่าตำรวจเต้สุพรรณคงต้องไล่คุณออกจากโรงพักก่อนที่ผมจะส่งคุณเข้าเรือนจำนะครับ บอกไม่ฟังติดคุกไปอ้าวอ้าวอ้าว จบแล้วชีวิตจัน อะไรอ่ะพี่ใจเย็น แป๊บหนึ่งมีอีกตัว มีอีกตัวเลือกหนึ่ง สวัสดีครับจ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณมาทำอะไรครับ ผมอยากใช้ประสบการณ์ในเรือนจำยินดีครับไม่ทราบว่าต้องการประสบการณ์กี่วันกี่ปีครับผม อ่าสักสองวิ ได้เลย เริ่มประสบการณ์ติดคุกสองวินาทีหนึ่งสองเอาละกลับบ้านได้ครับผมเย่ ฮะ ไป อ่า เปิดทุกบ้านไม่ติด อ้าวหนูมาได้ไงเนี่ย มาทำอะไรเนี่ยมาได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรมาเที่ยวเฉยๆอ๋อรีบกลับบ้านนะ <laughs> ดูโทรทัศน์ข่าวด่วนค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีมีสัตว์ดุร้ายออกมาจากป่าแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่อาจทำอะไรมันได้ขอให้ทุกท่านอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปไหน จ้าน่ากลัว อันนี้คืออะไรหลังบ้าน ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนหนังสือ หนังสือเกาะเอ๋ยเกาะไก่ ไป เอ้ยเอ้ยอย่า เฮ้ยไปโรงพยาบาล เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันลามีเพื่อนรัก มองอะไร ฉันแน่ถ้าคุณมีอาการก็ลองไปถามหมอดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยเราเรามีของให้ใช้ตลอดเลยมันคืออะไรอะหรือว่าเป็นรูปถ่ายเราน่าจะเลือกช้อยถ่ายรูปงั้นถือว่ามาเก็บฉากอื่นๆแล้วกัน ผมเจอสัตว์ประหลาดครับอ๋อรอสักครู่นะคะฮัลโหลห้องสมองค่ะจับตัวชายหน้าเคาน์เตอร์ไปบำบัดสมองด้วยค่ะ ไม่นะผมไม่ได้บ้า ไปทุกคนกลับมาตรงนี้ผมจะมาครั้งนี้ผมจะถ่ายรูป หนึ่งสอง จีด เรียบร้อยแปะเฮ้ยมันนิ่ง ไอ้เฮ้ยมันคลั่งมันคลั่งกับแสงแฟลช ไม่อยากเป็นดาราขนาดนั้นเลยเหรอ แอบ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 ปุ๊บปุ๊บ นี่ไงเดอะจู สวัสดีน้อง นึกว่าจะไม่ถามข้างหลังหนูไงอาพิวตั้งแต่ก่อนหน้านี้แปะ ไป อ่า save ไฟล์ห้า โอเคครับเราจะเลือกไปโรงพัก คุณตำรวจ สวัสดีครับผมจ่าเอกเต้สุพรรณมาทำอะไร ผมเจอสัตว์ประหลาดผมจ่าตำรวจเต้สุพรรณขอให้คุณออกจากโรงพักก่อนที่ผมจะส่งคุณเข้าเรือนจำ ผมมีรูปสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ อะไรกันนี่คุณร่วมมือกับคนในชุดกระป๋อมแล้วแล้วฆ่าคนตายตั้งสองศพเลยงั้นเหรอ ไม่ใช่ โกหกติดคุกไป จบแล้วชีวิตฉัน ไปเหมือนไปโรงพักจะไม่ช่วยงั้นเราไปโรงพยาบาลดีกว่า แป๊บหนึ่งรามี มองอะไรครับ ฮันแน่ถ้าคุณมีอาการก็ลองไปถามหมอดูนะครับรูปถ่ายฮะ นี่มันอะไรกันแย่แล้ว อ้าวโทรศัพท์ผม เดี๋ยวรามีมึงจะปล้นโทรศัพท์กูไปไม่ได้ ไปโรงพักต้องไปแจ้งตำรวจบังอาจ สวัสดีครับผมจ่าตำรวจเอกเต้นสุพรรณมาทำอะไร ผมโดนปล้นโทรศัพท์อ่ะเห็นตัวคนร้ายไหมครับหน้าตาเป็นยังไงใส่เสื้อฟ้าๆได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ อ่าอย่างอื่นก็น่าจะเหมือนเดิมแล้วงั้นไปงั้นกลับบ้านแล้ว กลับครับ อะไรอะโดนปล้นโทรศัพท์ตำรวจตำรวจก็อะไรอะทำงานช้าสมชื่อตำรวจประเทศไทย อันนี้ก็ข่าวเดิมน้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมและสรุปว่าน้องมาทำอะไร แล้วคือคือผมต้องต้องยังไงหรอ มานะอ้อ อ่ะทุกคนตัดมาตรงนี้นะผมเอาโทรศัพท์ให้รามีไปแล้วผมคิดว่าถ้าเรากลับเลยแล้วเราไม่แบบไม่บอกตำรวจ ไป ทั้งว่าเมื่อกี้ตำรวจทำงานเร็วอะดิ ยีด ไหน ลองดิฉากโดดเลยเฮ้ยรามีมาช่วยจริงด้วย ยีดผมขอโทษครับพี่ที่ผมไปเรียกตำรวจแต่ไม่ต้องกลัวผมมาแล้วใคร
เราทั้งชกา
เห็น เช่น
มากลาสันชั่วกว่าใคร
บู ทุกคนอึ้งคนเล่นก็อึ้ง
ทั้งทารุณลำพองใจสันดานแพร่มันคิด
ขาเหม็นไรเด้อ อย่างเธอ
ไอ้หมดแดงแรงฤทธิ์แรงดังดิบ
ทีบ อ้าฮ่าบานเกิด
เชื่อ ใต้
แง่
ฟังชกกา
จบ
โลกเราไม่แก่หน่อยรื่นรม
ขอบคุณที่เป็นจบมั้งสวัสดีครับเดี๋ยว
ตึกตึก
สนใจติดตามอ่านการ์ตูนได้ที่บ้าเอ๋ยแมทแมนสมิงวิงกังแฟนเพจ
ไร ดา คิก
Yes ได้นะครับมีทั้งในเฟซบุ๊ก
ไรดา
และไลน์เว็บตูนเอ้ยเพิ่งรู้ว่ามีไลน์เว็บตูนเนี่ยเดี๋ยว
จัง ตึกตึก คาเมนไรดา
ยังมีอีกสองเกมเกมนี้เป็นเกมที่สามไปลองเล่นกันได้ที่
คาเมนไรดา กา
อี จีโอ
ดา
ดอท ไอ โอขอบคุณครับไปแวะไปแวะ
ไรดา
ฮะจบแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ดีกว่าเกมไอ้ฝ่าส้นตีน อาร์ พี จี ที่แบบ ขึ้นหน้าเครดิตโง่ๆก็จบเลย ก็จบกันแล้วครับกับเกมฉันอยากดูผีก็อย่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ แล้วก็ไปแวะแล้วค่อยต่อเกมซีรีส์อื่นในวันถัดๆไปนะครับ ฮึบ